รูปหล่อ
ค่ะ
คุณแตงโมคุณพ่อโสพลรอบนี้เอาใจผู้หญิง
รูปหล่อกับคุณพ่อก็หล่อเหมือนกัน
เชื้อไม่ทิ้งแถวลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นให้คุณแนะนำดีกว่าสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้
ดิฉันรออยู่เนี่ย ค่ะ น่าจะพร้อมกันแล้วแฟนคลับอยู่ตรงไหนกันบ้างคะเนี่ยโอ้โหพรึบเลยโอ้มีป้ายไฟด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกันเดอะสตาร์6และคุณพ่อชำนาญอินใจเอื้อค่ะ
เรียนเชิญบนเวทีครับ นะ กรีดเอาหน้าเห็นเห็นพอคุณพ่อมานี่กรีดใส่คุณพ่อนะพวกเธอเนี่ย นะครับเรียนเชิญครับวันนี้คุณพ่อมีโอกาสได้เลือกลูกสะใภ้ประมาณ100 กว่าชีวิตนะครับที่อยู่ที่นี่ บางคนก็นะครับมีลูกทันใช้แล้วด้วยนะครับมีลูกติดมา 2-3 คนแล้วด้วยสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับน้องกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ เรียนเชิญโอ้โห ชีวิตคุณชีวิตจริงคุณเป็นอย่างนี้ไหมคุณกัน
วันนี้พิเศษนิดหนึ่งครับพิเศษนิดหนึ่งวันนี้คุณพ่อมาหา
ถ้าคุณเรียบร้อยขนาดนั้นผมนั่งพื้นแล้วกันครับ
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นครับ
คุณพ่อครับเอาแล้วครับ คุณพ่อครับมีโอกาสได้ลูกสะใภ้แล้วครับไหนขอเสียงคนโสดหน่อยครับ เดี๋ยว 20 กว่าโสดยังไม่ว่า40 กว่ากรี๊ดทำไมครับ จะเลี้ยงกันเหรอครับ <laughs> เอาละครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับคุณพ่อและน้องกันสวัสดีครับเจอกันเป็นครั้งแรกโอ้ตัวจริงก็หล่อนะครับพ่อปั้นอีท่าไหนถึงลูกออกมาหล่อขนาดนี้ครับ
จำท่าไม่ได้
<laughs> หลายท่า แหม
เซ็นเซอร์
มีเล่นมุกมีเล่นมุก
น้องหนู11นะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพ่อลูกคนนี้เอาดีกว่าครับเรามาคุยพ่อลูกคนนี้เป็นพ่อลูกกันมายาวนานแค่ไหนแล้วครับถามระยะเวลาเป็นมายาวนานแค่ไหนแล้วครับคุณพ่อ
ก็22 ปีฮะ22 ปีเขาเกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานี้
ครับ
22 ปี
อ๋อเดือนตุลาหนุ่มราศีตุลนะครับ ลูกคนนี้เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของบ้านครับคุณพ่อชำนาญ
เป็นคนกลางนะเป็นคนที่สองของบ้าน
เป็นชายกลาง
ใช่
ว้าว ไม่ธรรมดาลูกชายอย่างที่ตั้งใจไหม
ก็เหนือความตั้งใจครับเพราะว่าเขาเป็นลูกที่น่ารักนะครับเป็นลูกที่มีความกตัญญูแล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในโอวาทมากๆครับ
ครับ นะครับพอเกิดมาปั๊บ คุณพ่อเห็นแววศิลปินของเขาหรือเปล่าอู้แวขึ้นมาเป็นลูกคอออกมาอู้แว หรือเปล่าเฮ้ยต้องนักร้องนักร้องต้องส่งประกวดปั้นเห็นแววเขาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างคุณพ่อเลี้ยงมา
ก็ แววมาตั้งแต่ผมว่าน่าจะสัก 2-3 เดือนแล้วแหละเพราะว่าอ้อน
เริ่มแล้ว
โอ้โห
อ้อน
มากๆอ้อนมากๆครับ
ลิเกชัดๆอย่างนี้ กราบสวัสดีคุณพ่อ เราหมดจากบ้านตะเรง
ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ
อ้อนไง
คือร้องกวนตลอดคือร้องเสียงดัง
โอ้
อ๋อ
นะ
เสียงดีตลอดตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับใช่
อืม
อ๋อนะครับจนข้างบ้านนะครับปัจจุบันไม่ได้ซื้อเทปฟังนะฮะเพราะฟังแต่เด็กครับฟังเสียงร้องมาแล้ว เบื่อแล้วนะฮะแต่ว่าเขาน่ารักมากวันนี้แล้วเขามาอยู่คุณพ่อนะครับคุณพ่อก็เลี้ยงดูมาตลอดดื้อไหมฮะผู้ชายคนนี้ เอาไม่ต้องมองเขาไม่อยู่คุณพ่อเขาไม่อยู่ ดื้อไหมฮะ
ก็มีดื้อตามภาษาวัยตามวัยเขาฮะ
ครับ
ตั้งแต่เล็กๆก็มีบ้างนะครับมีทั้งดื้อมีทั้งทุกอย่างครบเครื่องนะฮะ
ครับ ครับผมสิ่งที่พ่อภูมิใจมากที่สุดในลูกผู้ชายคนนี้ คุณน้องกันภูมิใจกับเขามากที่สุดปัจจุบันตั้งแต่เล็กจนโตเลี้ยงมากับมือ
ครับก็ จริงๆก็หลายๆเรื่องที่เขาทำให้พ่อแม่ครอบครัวภูมิใจนะครับแต่สิ่งที่ภูมิใจมากๆก็คือ ตอนที่ก็ได้ตำแหน่งเดอะสตาร์ปีที่ 6 ของประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาก็มีมากขึ้นแต่ตัวเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงในความเป็นลูกกตัญญูนะครับ
ครับ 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 อ๋อนะครับผมยังน่ารักเหมือนเดิมตบมือให้หน่อยครับกับคำชมของคุณพ่อ เป็นคำชมที่จริงใจและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วครับผมตั้งแต่เกิดมารอคำชมคุณพ่อน้อยมากเพราะว่าผู้ชายนะจะชมกันเองหรือชมลูกสักคนหนึ่งเนี่ยจะปากหนักผมเข้าใจความรู้สึกแสดงออกทางด้านอื่นอาจจะซื้อของให้เอาใจทางด้านอื่นดูแลทางด้านอื่นจะไม่ค่อยพูดกันวันนี้คุณพ่อได้พูดกันตรงนี้ได้ยินกันแล้วชัดว่าลูกเขาน่ารักมากแสดงว่า เขาจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีต่อไปครับ
อืม
ถูกต้องครับผม
อ้าว โอ้โหใครได้ไปไม่ผิดหวังลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นคุณพ่อรับประกันคุณภาพ
ผมอยากจะบอกว่า คุณพ่อเป็นเหมือนไอดอลของกันคนหนึ่ง
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเหมือนไอดอล
ที่
ด้านไหนคุณพ่อที่เป็นฮีโร่ของน้องกัน ฮีโร่เลยไม่เหมือนใคร
ผมว่าแทบทุกด้านครับแทบทุกด้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขา
ครับ
รักเดียวใจเดียว
อืม
ใช่ไหมพ่อจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
ครับก็
ไม่เคยคิดจะมีแม่เพิ่มสักคนหนึ่งเลย
คือต้องถามก่อนว่าแม่มาด้วยหรือเปล่า
เอาใจแม่ด้วย
แล้ว
อ่ะ
รักเดียวใจเดียว
ก็
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ อบายมุขต่างๆหรือว่าสิ่งแบบที่มันไม่ดีครับในเรื่องว่าจะเป็นเรื่องของสุราหรือว่าบุหรี่ต่างๆคุณพ่อไม่เลยครับ
บอกห้ามดุเจอใจดุว่าดูดิทำไมไม่ชวน
ใช่ครับผม ไม่ใช่ คือคุณพ่อเขาจะเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าเกิดว่าจะมีการกินก็จะเป็นงานสังสรรค์กับเพื่อนๆแค่เท่านั้น
ครับมีลิมิตมีคอยคุมคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใย
ใช่ครับผม ก็เลยเอาด้านนี้ของคุณพ่อเป็นแบบอย่างด้วย
อื
โอ้น่ารักมากครับคือไม่ดื่มไม่เสพไม่เล่นการพนันนะครับผมก็คือเป็นคุณพ่อที่น่ารักเลี้ยงดูกันมานะครับนี่คือคุณพ่อที่เป็นแบบอย่างให้กับคุณกันนั้น
ม
ในฐานะผู้ชาย
ครับ
ด้วยกันเองการแสดงความรักต่อผู้ชายให้กับผู้ชายเองมันลำบากมากแต่มันดูแข็งๆ
ไม่เลยครับไม่ฮะ
น้องการแสดงความรักกับพ่อยังไง
ก็ จูบปากครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณพ่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
คุณพ่อ
ไม่เชื่อ
ลองกับผมก่อนครับ
ไม่ก็จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะแบบว่าเขินคุณพ่อคุณแม่เวลา
ค่ะ
ครับ
ที่แสดงความรักกันแต่ว่าสำหรับตัวกันเองเนี่ยการเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอคุณพ่อคุณแม่เยอะเท่าไหร่
อืมค่ะ
ครับ
เพราะว่าได้มีโอกาสมาเรียนที่สวนกุหลาบตั้งแต่ม.1 แล้วครับแล้วก็มาเรียนกรุงเทพส่วนคุณพ่อก็ทำงานที่สุพรรณเวลากลับบ้านทันทีก็จะแบบแสดงออกความรักเยอะมาก
อ๋อ เอ๊ะคุณพ่ออยู่อำเภออะไรครับสุพรรณ
บ้านอยู่ที่อำเภอศรีประจันครับอำเภอศรีประจันสุพรรณครับ
ครับ อ๋อเด็กอ่างทองเด็กอ่างทอง
อ๋อ ใกล้ๆกันครับ
สุพรรณครับใกล้ๆกัน
อยากจะร้องขึ้นมาเชียว
ฮะจะเนอร์เลยนะ
เออ
นะครับผมคือมันจริงใจนะครับผมอยู่ด้วยกันมาตลอดคุณพ่อแล้วนะครับพอได้ตำแหน่งนะครับใฝ่ฝันไหมว่าจะให้อะไรของเป็นของขวัญคุณพ่อเราชีวิตเราเปลี่ยนเราเป็นเดอะสตาร์ทุกคนรู้จักมากขึ้นไม่ใช่กันธรรมดาไปไหนใครก็ทักรู้จักทั่วประเทศ
ค่ะ
วางแผนไว้ยังไงว่าจะให้ของขวัญคุณพ่อเป็นอะไรดีหลังจากประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับสำหรับของขวัญที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วกัน
นี่อุบไว้หรือเปล่าเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่อยากบอกหรือเปล่าหรือว่าบอกได้
จริงๆแล้วบอกไปหลายที่แล้วครับใช่ฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
อ๋อโอเคบอกได้ ครับ
ก็คือว่าคือทุกวันนี้ที่ทำงานก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่เสมอเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยๆหรือว่า
ค่ะ
หมดแรงกับการทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจมากๆคือเวลาที่เรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่
อืม
วันที่เขา สบายจากการที่เราได้
ค่ะ
ทำงานตรงนี้แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงดูท่านก็เลยคิดเสมอว่าเราต้องทำให้ท่านสบายให้ได้
ครับ
ครับผม
พาคุณพ่อไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้าง
ใช่ครับ
พาคุณพ่อไปเที่ยวแถวรัชดาอย่างเงี้ยจะดีมาก
ไปทำไมครับ
ที่นั่นคือไปไหว้พระพิฆเนศคือไปถึงได้
อ๋อ ครับ
คุณพ่อไม่ดีนะ ผมไม่ยุครอบครัวแตกกันอยู่เรื่อยเลยนะครับผมนะฮะอะไรครับนี่คือลูกที่น่ารักแล้วก็ใฝ่ฝันว่านะครับจะทำนะครับเป็นลูกที่ดีให้กับคุณพ่อและดูแลคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปตอนนี้เรามีเวลาน้อยที่พูดคุยวันนี้รู้สึกว่า เป็นไปได้เดี๋ยววันนี้จะมีการ featuring พ่อลูกบนเวที นี่คือเรื่องจริงนะ
จริงฮะ จะดีครับ
จะดีเหรอครับนั่นน่ะจะจริงหรือไม่วันนี้
เดี๋ยวพ่อขึ้นมาก็ไม่มีใครฟังผมร้องเพลงกันสิ
คุณพ่อร้องเพลงเป็นจริงเหรอฮะจริงเหรอร้องได้จริงเหรอ
ก็พอได้บ้างฮะก็คือ
ไม่มีพ่อไม่มีผมนะครับ
โอ้ยพจน์เพชรสุพรรณเลยนะคุณพ่อเนี่ย
ใช่
ไม่ขนาดนั้น
แหลงเหงือเหงือเหงือนะ
คุณพ่อเขาถนัดเป็นพิธีกรครับ
ว้าวตกงานแล้วครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็คือว่าระวังให้ดีเวลาที่เขาขึ้นบนเวทีเนี่ยเขามีเสน่ห์มาก
อืม
นะครับผม
ครับผม เอากันนี้ดีกว่าคุณพ่อครับในฐานะคุณพ่อปัจจุบันนี้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วคุณพ่อยังห่วงเขาเรื่องอะไรไหม
ครับก็มาถึงณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ยังเป็นห่วงเขาคือในเรื่องของ การดูแลสุขภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนรวมทั้งการทำงานไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่า ถ้าเขาไม่รู้จักการบริหารจัดการเวลาที่ดีเนี่ยนะครับก็จะอาจจะทำให้ทั้ง3สิ่งเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ห่วงเขาในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็การเรียนเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังเรียนอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานอย่างหนักอยู่ด้วยนะครับก็ห่วงเขามากๆใน
ครับ ครับ
3-4 เรื่องที่ว่าเนี่ย
นะครับแต่ว่าเขาก็ทำมาได้ดีจริงๆนะครับที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันจริงไหมครับแฟนคลับว่าเขาทำได้ดีจริงๆไหมครับ แหมลุกทุกวินาทีเลยนะว่าทำอะไรน่ารักมากครับผมเอาละครับในช่วงท้ายนี้ในวันนี้เป็นวันพ่อด้วย
ค่ะ อยากจะให้คุณการแสดงความรักกับคุณพ่อ
มีความในใจอะไรอยากจะบอกคุณพ่ออยากจะทำอะไรกับคุณพ่อบ้างจะจูบปากก็ได้นะครับ
ผมรอที่นี่เลยครับเพราะว่าปกติผมจะกราบคุณพ่อทุกเช้าวันพ่อ
ค่ะ
จริง
วันที่แบบว่าคือตรงกับวันพ่อก็จะกราบตั้งแต่เช้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอรู้ว่ามีงานกับพ่อเนี่ยก็เลยจะมากราบขอพรคุณพ่อที่นี่เลย
ทุกคนอยากเห็นภาพนั้นไหมครับ
ครับผม
ผมก็อยากเห็นครับเป็นครั้งแรกที่ลูกชายนั้นกราบคุณพ่อจะประทับใจขนาดไหนโอกาสนี้เรามอบเวลานี้ให้กับคุณกันและคุณพ่อครับเชิญครับ เชิญครับนี่คือ ความรักของลูกผู้ชายที่มีให้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ที่มีคำนำหน้าว่าพ่อครับ
ก็วันพ่อปีนี้ก็เป็น ปีหนึ่งที่ลูกชายคนนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้เกิดมาเป็นลูกชายของคุณพ่อนะครับ ก็ขอให้คุณพ่อที่กันรักมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ พักผ่อนเยอะๆอย่าดื้อกับคุณแม่ ครับผม คุณแม่ว่าอะไรก็เชื่อฟังคุณแม่ขอตังก็อย่าลืมให้คุณแม่ด้วย นะครับผมแล้วก็ สัญญาว่าจะเป็นลูกชายที่ดีของคุณพ่อครับแล้วก็ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะครับเป็นคนดีของสังคมแบบที่คุณพ่อเป็นทุกวันนี้รักคุณพ่อครับ
ชื่นใจนะครับ พวงมาลัยวันพ่อครับ ขอเสียงปรบมือได้หนึ่งครั้งกับอ้อมกอดที่อุ่นที่สุด ในโลกนี้อ้อมกอดคุณพ่อนะครับ ดีใจด้วยนะครับรู้เลยว่าใครได้กันเป็นแฟนสบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับเรื่องการดูแลขนาดยังบอกคุณพ่อเลยครับดูแลแม่อย่าเถียงแม่บ่อยเอาเงินฝากให้แม่ด้วยน่ารักมากเอางี้ดีกว่า
คุณแม่ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ
วันนี้มีหลายคนมารอพ่อลูกคู่นี้
ค่ะ
อยากให้คุณการมอบของขวัญให้กับทุกคนเป็นบทเพลง
ได้ครับ
พร้อมไหมครับแฟนคลับ อยากเห็นคุณพ่อร้องด้วยไหมครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านโอ้เอ็กโคมาขนาดนั้นก็ไม่บอกนะครับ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 นะครับเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านลงไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
แล้วมาพบกับเขาบนเวทีขอเสียงปรบมือกับพ่อลูกคู่นี้ครับน้องการและคุณพ่อชำนาญครับ ขอบพระคุณนะครับ เอาแหละยังไม่หนีไปไหนเดี๋ยวเตรียมของขวัญให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเอาเก้าอี้มาแบบนี้เหลือสองตัวรู้เลยเขาจะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง
โอ้ไม้บอย โอ้ไม้